ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่ ท่าเรือ Los Cristianos นะคะ Los Cristianos <laughs> พูดแบบ บ้านนอกมากเลย Los Cristianos Los Cristianos นะคะ นี่จะให้ดูชายหาดนะคะ สวย นะคะ เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ ที่ใครที่มาเยือนที่เตเนริเฟ่ใต้นะคะ มาแวะที่ Los Cristianos นะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ เมืองใหญ่ค่ะ แต่มีชายหาดสวยแล้วมีท่าเรือให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้ที่สเปนไม่มีการบังคับให้ใส่หน้ากากข้างนอกนะคะ ใส่ได้แต่ในมุมอับค่ะ อันนี้เป็นชายหาดนะคะ เอากันมาทางนี้ก่อนลูก เดี๋ยวพามาเยือนที่ชายหาดแป๊บหนึ่งด้วยค่ะ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองนะคะ อันนี้เป็นกีฬากลางแจ้งนะคะนี่ วอลเลย์บอลค่ะ วอลเลย์บอล แล้วก็เทนนิสเหรอ ไม่ใช่เทนนิสหรือปิงปองเทนนิสเหรอ <laughs> นี่ค่ะ มีแต่งานดีๆเลยค่ะ งานดีมากเลยค่ะนี่ ที่สเปนน่ะ กีฬากลางแจ้งเยอะนะคะ เพราะว่าอากาศไม่หนาว นะคะ สวยงามนะคะ เมืองน่าอยู่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ เมืองท่องเที่ยวนะคะที่นี่ ลูกเดี๋ยวพระไม่ให้ไปนะไหว้พระ นั่นเห็นพระไหม ต้องสวัสดีพระก่อนนี่เร็ว เอาเครื่องคิดเลขลง ฮะ ใช่ เออ สวัสดีครับปะ มา ถือเครื่องคิดเลขไปทวงหนี้หรือเปล่าลูก ใครมีหนี้กับออสการ์ มาเก็บหนี้เท่าไหร่นี่ปัสเท่าไหร่นี่
22,200
คนติดหนี้ค่าผักออสการ์เหรอ
หนึ่ง
โอ้ยเยอะมากเลยลูก นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือ ของ Los Cristianos นะคะ นี่ มีเรือเยอะค่ะที่นี่ อันนั้นเรือท่องเที่ยวค่ะ ไวกิ้งโก เรือไวกิ้งนะคะ เป็นภูเขานะคะ ภูเขาแล้วก็มีตึก อันนี้มีตึกนะคะ ตึกอพาร์ตเมนต์คนอยู่นะคะ ออสการ์กำลัง คิดเลขอยู่ค่ะจะไปทวงหนี้
แม่ครับ
ทำแบบนี้
เที่ยวทะเลหรือป่าชาเล ท้องฟ้าสีดำ พ่อแม่ครับ
เพลงเดียวเหรอครับหากินอยู่นี่
เหนือที่พุ่นชนะ พ่อแม่ครับดูจะตะวันใจ
ยิ้มด้วยเย่
คุณ
นี่ค่ะเมืองนักท่องเที่ยวเด้อค่ะนี่
ลึก
นักท่องเที่ยวหลายค่ะสีขาวอยู่นะคะยังไม่ดำ ตากแดดเพิ่งมาจาก มานี่เพิ่งมาจากประเทศที่ ไม่มีแดดเยอะ <coughs> มานี่ ยังไม่ดำค่ะ ป้าดลูกน้องยางน้ำกลน ออสการ์เร็วๆลูก Puerto de Los Cristianos เขาบอกว่าเมืองลอสคริสเตียโนสท่าเรือลอสคริสเตียโนส ออสการ์อยาก ถ่ายรูปเรือไหม ดูหน่อยมันอ่านอะไร ฮะ
Cristianos.
ในเตียโนส โนอันที่แรกอ่านว่าอะไร
Con Nervife Bacia Ley Los Cristianos.
อุ้ยออก้าอ่านออกหมดอีกแล้วเหรออุ้ยทำไมเก่งจัง ไปดูงานดีต่อเร็ว นู่นเห็นไหม มีตึกเยอะครับ นี่มีสนามวอลเลย์บอล ออก้าดูอะไรลูก
ด้วย
เอาเครื่องคิดเลขไปทวงหนี้เหรอเราก็ส่องเรดาร์ด้วยใช่ไหม ป๊าด อาเสียนะคะอาเสียทวงหนี้นะคะเสียชัด ดู จำนวนเงินที่ต้องทวงแล้วก็ส่องกล้องหาลูกค้าแล้วค่ะนี่ ส่องกล้องแล้วมันไปซ่อนที่ไหนลูกนี่ <laughs> ไปอย่าไปกดนะมาออสการ์ ป้ามันจะสายลูก ป้า
มันกดได้
อือหือ ค่ะเก้าอี้ก็มีสีหลากสีนะคะแล้วตอนนี้ จะขึ้นไป มาขึ้นไปหาไอ้ ป้าจุ๋มปะ
เห็นประเทศอื่น
เห็นประเทศออกัสสองกล้องเห็นประเทศไหนลูก
ไอ้ที่อะไร
มันอยู่ซอยไหนวะลืมแล้ว ออกัสร้าน อ่ะซอยนี้เหรอเว้ย หลงซอยวะ มา ออสการ์ดู ออสการ์อันนี้เป็นใครลูก หืม อันนี้เป็นใคร ออสการ์ดูหน่อยตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ อันนี้เป็นรูป ผู้หญิงเก็บผลไม้ เหมือนมาม่าไหมออสการ์ มาม่าใส่ตะกร้ามะเขือบนหัวใช่ไหม อันนี้เรียกว่าอนุสาวรีย์ลูก สวยนะคะออสการ์ลองทำเหมือนกันสิออสการ์ ทำเหมือนแบบนี้ ทำเป็นไหม ไม่เป็นทวงหนี้อย่างเดียว เร็วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเล่นที่ Los Cristianos นะคะ มาหาคนไทยที่นี่ค่ะคนไทยน่ารักน่ารักทุกคนที่นี่นะคะ กอดอีกแล้วใครมาเตเนริเฟใต้นะคะที่เกาะนี้แนะนำที่นี่นะคะที่ Los Cristianos ค่ะถ้าใครเหงานะคะมาหาคนไทยที่นี่ได้ค่ะ เพราะว่ามีร้านนวดกับร้านอาหารไทยนะคะติดกันนะคะที่นี่ มาเที่ยวกับออสการ์ออสการ์ยิ้มหน่อยลูก <laughs> อุ้ย เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเข้าไปหาชุมชนแล้วนะคะเขตชุมชน ที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะโอเคเข้าไปกันเลยค่ะ ที่นี่ก็มีซอยเข้าไปอีกนะคะลึกๆเป็นซอยส่วนมากเป็นร้านอาหารนะคะ ออสการ์มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ต้องเดินเล่นนะคะวิวเยอะ ฮะ มานี่ ไป
ประจุมอยู่ที่ไหน
ป้าจุ๋มอยู่ใน ร้านลูกร้านนวด อันนี้มันคือหยอดพระขี้เหล็กเลย นี่ค่ะส่วนมากเป็นชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวนะคะเดิน แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างๆนะคะ จะพาเดินอ้อมไปทางอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ไปได้ไหม เอากลับมาทางนี้ นี่ค่ะสวยนะคะ มาทางนี้เอาค่ะแป๊บนึง สวยมากเลยค่ะ เอาก็ระวังชนคนนะลูก อันนี้นะคะเป็นธงยุโรปนะคะธงยุโรปปากกลางธงสเปนแล้วก็ธงอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ วิวงามๆนะคะแล้วก็ร่มกลางเต็มเลยค่ะ นี่ อาบแดดกันนะคะนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ ระวังรถรถมาเก็บขยะบ้าง มาทางนี้หมู มาหามีมี อันนี้ก็ร้านอาหารนะคะทุกที่เป็นร้านอาหารนะคะ ให้ดูแบบร้านอาหารคร่าวๆ ป้าจุ๋มอยู่ไหน ป้าเอากันมาทางนี้ ตึกอาคารบ้านเรืองเป็นระเบียบนะคะที่นี่บ้านเรือง มาหมู นี่ค่ะก็เดินไปเรื่อยๆนะคะถนนคนเดินค่ะที่นี่ ถนนคนเดินร้านอาหาร ร้านกาแฟ ถ่ายจากมุมนี้ก็งามอยู่เด้อนี่ รอก่อน เจ้านี่เอ้ยเจ้า <laughs> ไปทวงหนี้ อาเสียไปกับเครื่องคิดเลขเดี๋ยวหลงจ้ะ มา เดินมาลูก ออสการ์ ออสการ์มองหมาม้าด้วยลูกเดี๋ยวหลง ออสการ์มองหมาม้า มา ร้านนี้ไม่มีคนเลยวะ เร็วๆ ร้านสวยมากเลยค่ะแต่ละร้าน ออสการ์ มาได้หอบตัวนี้ นี่ค่ะถ่ายกลับไปสวยนะคะเอกลักษณ์ของเตเนริเฟ่คือ ต้นปาล์มนะคะ ไป นี่ไงเดี๋ยวไปซื้อไม้เซลฟี่ โอ้มีตำรวจด้วยออกา ออกาเห็นโปลิเซียไหมน่ะ ระวังระวังจอดก่อนเอาจอด <laughs> หยุดก่อนอันนี้เป็นลุยวิสตองนะคะเต็มเลยค่ะใครอยากได้
มาแค่ดูแบตเตอรี่
ต้องขึ้นซอยนี้นะลูกแบตเตอรี่มาม่าจะหมดต้องขึ้นซอยนี้
มาม่า
ป้าจะไปร้านนวดนะคะร้านนวด ออสการ์ ออสการ์เร็วๆลูก เจ้าหนี้มาแล้วค่ะ เจ้าหนี้มาทวงหนี้แล้วเด้อบัด ไหนจำได้ไหมร้านใคร อืม
ไม่ไรป้าจุ๋ม
ใช่ป้าจุ๋มอยู่ไหน นี่ค่ะร้านนวดร้านนวดนะคะ ไปไป ออสการ์มาทวงหนี้ใครลูก เฮ้ยมานี่มานี่ มาทวงหนี้ใคร
เป็น
ตรงนี้พี่นัทคนเดียวใช่ไหม
100,000
100,000ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยวกันเสร็จแล้วเด้อ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ดูหน่อยทรงผมกระซะกระเซิงหมดแล้วค่ะ
โอกายาดาเอเพโค
เออ ทรงผมกระซะกระเซิงเพราะว่าลมนะคะ ลมทะเลค่ะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทวงหนี้ค่าผักเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ